เปิดอายุที่แท้จริงของจูนเพ็ญชุลี ภรรยาของหนุ่มกะลา คู่ชีวิตที่เลือกมาเป็นแม่ของลูก ก่อนจะเตรียมหย่าภายในสิ้นเดือนนี้ จากกรณีที่เป็นกระแส Talk of the Town เมื่อหนุ่มกะลา นักร้องดัง ได้ออกมาไลฟ์สด ยุติความสัมพันธ์ ภรรยา จูนเพ็ญชุลี หลังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี และเตรียมหย่าภายในสิ้นเดือนนี้ ในขณะที่ภรรยา จูนเพ็ญชุลี ก็ได้โพสต์ภาพสวมกอดลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ ตอบไม่หมดจริงๆ แต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจ อะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมาย เพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะ ต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง ประวัติส่วนตัว จูนเพ็ญชุลี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเท่ากับสามี หนุ่มโดยเธอจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันทำงานด้านบริหารทรัพยากรบุคคล